ค่ะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจอยเกษตร 5G คือเก่าค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวในพื้นที่เดิมๆ พื้นที่เดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ มาเบิ่งว่าการปลูกข้าวโพดในพื้นที่ซ้ำๆ ซากๆ เนี่ย จะมีผลกระทบทำให้ข้าวโพดข้าวเหนียวของเฮาได้รับผลผลิตหรือไม่ เดี๋ยวเฮามาฟังรายละเอียดไปนำกันค่ะ การปลูกข้าวโพดข้าวเหนียวนะพี่น้อง ปลูกในพื้นที่เดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ ควรที่จะปรับปรุงดิน เวลาเฮาจะปลูกใหม่นะ นี่เป็นแปลงของป้าจอยนี่จะปลูกเป็น 1 กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัมนะพี่น้อง เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม ปลูกอยู่สองครั้งด้วยกัน ครั้งเนี่ยกำลังจะเริ่มปลูกนะพี่น้อง ตัวนี้กำลังจะเริ่มปลูก ในระหว่างนั้น ตัวนี้เป็นครึ่งกิโลนะคะ ตัวนี้เกิดแล้วนะพี่น้อง การที่เฮาปลูกแบบเนี้ย มันจะทำให้เฮาได้รับผลผลิตที่ดี คือเวลาเฮาขายมันจะได้ขายทัน ถ้าเกิดเฮาปลูกในพื้นที่ 1 กิโลกรัมเนี่ย 1 กิโลกรัมพื้นที่ของเฮาเกือบไร่หนึ่งเด้พี่น้อง ประมาณ 2 งานนะคะ แล้วก็เวลาเฮาขายเฮาจะขายบ่ทัน เพราะฉะนั้นเฮาต้องแบ่งพื้นที่ปลูก เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัมเนี่ย จะปลูกอยู่สองรุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นนี้เกิดไปแล้วนะพี่น้อง อายุของตัวนี้สักประมาณ 8 วันนะคะ 8 วัน พอข้าวโพดรุ่นแรกเกิดปุ๊บ เฮาก็เริ่มต้นที่จะปลูกใหม่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกัน ตัวนี้เริ่มต้นปลูกใหม่ อีกครึ่งกิโลกรัมเนี่ยเริ่มต้นปลูกใหม่เลยนะพี่น้อง เวลาขุดจะขุดถอยหลังแบบนี้นะ นี่แหละเพิ่นขุดถอยหลังแบบนี้ ครึ่งกิโลกรัมจะได้อยู่สักประมาณ สอง สี่ หก แปด แปดแถวค่ะพี่น้อง สายน้ำหยดแปดแถวนะคะ ส่วนทางนี้อีกครึ่งกิโลกรัมคาดว่าน่าจะได้แปดแถวด้วยกันนะคะ ถ้าผู้ใดคิดว่าปลูกข้าวโพด 1 กิโลกรัมแล้วขายทัน ก็ปลูก 1 กิโลกรัมพร้อมกันไปเลยในวันเดียวกันก็ได้ แต่ของป้าจอยเนี่ยปลูกแล้ว ช่วงที่ก่อนหน้านั้นนะ แปลงตัวนั้นค่ะพี่น้องคะ แปลงที่มองเห็นอยู่น่ะ เฮาปลูก 1 กิโลกรัม ปลูกพร้อมกันไปเลย ทีนี้สรุปแล้วเฮาขายบ่ทัน มันแก่ มันแก่จัดแก่เต็มที่ เวลาเฮาไปต้มก็บ่แซ่บ บัดนี้ กาบก็เหลืองแฮง กลายเป็นแข็ง บัดนี้จะบ่แซ่บนะ เฮาก็เลย แล้วเวลาไปขาย จะขายโละราคา ขายสดก็เป็นแปดฝัก เจ็ดฝัก แปดฝัก 20 บาท ขาดทุนเด้พี่น้อง ถ้าขายส่ำนั้นนะ ถ้าขายฝักสดห้าฝัก 20 บาทเนี่ย จะได้กำไรอยู่ แต่ที่นี่เหตุผลที่อยากให้พี่น้องของเฮาแบ่งพื้นที่ปลูก แล้วก็แบ่งเมล็ดพันธุ์ปลูกแบบเนี้ย มันจะทำให้เฮาต้มขายได้ดีเลย สามฝัก 20 บาท เฮาจะได้อยู่ฝักละ 7 บาทค่ะพี่น้องคะ แต่ถ้าเกิดเฮาขายบ่ทัน เฮาจะไปขายสดเนี่ย เฮาจะถูกฝักละ 3 บาทถึง 4 บาทเท่านั้นเด้ ห้าฝัก 20 นี่ถืกฝักละ 4 บาทเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดฝักน้อย ฝักน้อยเนี่ยเฮาจะขายอยู่ 10 ฝักพุ้นเด้ บัดทีนี้ นี่แหละมันจะทำให้เฮาขาดทุน แต่ถ้าเกิดปลูกในลักษณะแบ่งเมล็ดพันธุ์ปลูก 1 กิโลกรัมปลูกสองครั้ง มันจะบ่มีปัญหาเลยในการขายนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาจะได้อยู่ฝักละ 7 บาท ฝักละ 7 บาทเนี่ย ต้มขายเด้พี่น้อง บ่แม่นขายดิบนะ ฝักละ 7 บาทนี่ สามฝัก 20 บาท นับไปเลยค่ะพี่น้อง สามฝัก 20 บาท ขายแบบม่วนเลย ป้าจอยขายเองต้มเองนะคะ ทีนี้งวดที่แล้วนะ มันปลูกหลายโพด มันเก็บเกี่ยวบ่ทัน ก็เลยให้รถพ่อค้าคนกลางเอาไป พ่อค้าคนกลางเพิ่นก็ให้ประมาณถุงละ 40 บาท ถุงหนึ่ง 40 บาท มันจะถืกอยู่ฝักละ 3 บาทแค่นั้นเองนะ ถุงหนึ่งจะใส่อยู่ 20 ฝักนะคะ ถุงละ 20 ฝักเนี่ย พ่อค้าคนกลางจ่ายให้เฮา 40 บาท ถูกฝักละ 2 บาทแค่นั้นเองพี่น้อง ฝักบักใหญ่เลย โอ้ย ขาดทุนยับเยิน แต่ว่าป้าจอยก็เลยคิดว่าปลูกใหม่บัดทีนี้ 1 กิโลกรัมแบ่งปลูกเป็นสองรุ่น เป็นสองรุ่น รุ่นนี้เกิดแล้วนะคะ รุ่นนี้ได้ 8 วันเกิดแล้ว ทีนี้มาอีกรุ่นหนึ่งกำลังจะปลูกเนี่ยพี่น้อง กำลังจะขุดหลุมปลูกเลยเนี่ย หลุมของเพิ่น ถี่เด้พี่น้อง แต่ละหลุมต้องมีหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ นี่แหละมันจะทำให้เฮาได้รับผลผลิตที่ดี งวดที่แล้วป้าจอยปลูก 1 กิโลกรัมนะ เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม ได้เงินอยู่ 18,000 บาทค่ะพี่น้อง 18,000 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ในพื้นที่แค่ 2 งานเอง แต่ต้องมีแหล่งน้ำเด้อพี่น้อง ให้รดน้ำทุกๆวัน แล้วทีนี้เวลาเฮาปลูกพื้นดินซ้ำๆซากๆ ใส่ขี้ไก่โรยลงไปนะพี่น้องนี่ นี่คือขี้ไก่ ตอนนี้เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะพี่น้อง เฮามีขี้ไก่ เฮาก็เลยใส่ขี้ไก่ไป เพื่อความประหยัด อีกอย่างขี้ไก่นี่มันจะงามกว่าปุ๋ยรองพื้นอยู่ แต่ผู้ใดที่มีทุนก็สามารถรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยก็ได้คือกัน แต่ป้าจอยเลือกที่จะใส่ขี้ไก่อย่างเดียวนะคะ เวลาพี่น้องปลูกนะคะ ช่วงนี้มันช่วงแดดฮ้อนเนาะ เดือนมีนาคมแดดร้อนจัดเลย เฮาก็เดินสายน้ำหยดไปก่อนนะคะ ปรับปรุงดินให้เนียนละเอียด แล้วก็เดินสายน้ำหยดไป เปิดน้ำใส่ค่ะพี่น้อง เปิดน้ำใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮามาขุดบัดทีนี้ มาขุดเพื่อที่จะให้ดินมันซุ่มนะ เปิดน้ำใส่ก่อนปลูกเด้อพี่น้อง เพื่อที่จะให้ดินซุ่ม ถ้าเกิดเฮาปลูกแห้งๆเนี่ย มันจะทำให้ความชื้นของดินข้างบนเนี่ย เวลาเฮาเปิดสายน้ำหยด มันจะบ่ชุ่มชื้น อันนี้คือเคล็ดลับของเฮาเองนะคะ ผู้ใดที่อยากปลูกแห้งก็ได้คือกัน แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์งอกหน่อย หน่อยกว่าเปิดก่อนปลูก ทีนี้พอปลูกเสร็จ เฮาก็เปิดน้ำใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่แหละคือเทคนิคของเฮา ป้าจอยเกษตร 5G นำข่าวสารดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง เกี่ยวกับการทำเกษตรนะคะ นี่ แล้วก่อนปลูกนะพี่น้อง ขุดขุมถอยหลัง เฮาบ่จำเป็นต้องใช้เครื่อง เพราะว่าเครื่องมันกำหนดบ่ได้ บางแถวกะลง 2 ถึง 3 เมล็ด บางหลุมนะ หลุมละ 2 ถึง 3 เมล็ดเนี่ย ฝักบ่มีเด้อพี่น้อง เราต้องขุดหลุม ขุดหลุมถอยหลังปลูกเองนะคะ ใส่หลุมละ 1 เมล็ด กำหนดได้เลยค่ะพี่น้องคะ ที่เห็นอยู่นั่นเพิ่นโรยขี้ไก่เด้อจ้ะ การที่เฮาเปิดน้ำใส่มันจะทำให้ความชื้นของดินจะเสมอกันนะคะ นี่คือการโรยขี้ไก่ค่ะพี่น้อง โรยใส่ทุกๆหลุมเลยนะคะ เฮาจะบ่ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะพี่น้อง ถ้าเกิดบ่มีขี้ไก่ก็ต้องใส่ปุ๋ยรองพื้น ส่วนปุ๋ยรองพื้นที่เฮาใส่นั่นเป็นปุ๋ยสูตร 18 12 6 นะคะ บางคนจะใส่เป็นสูตรเสมอก็ได้คือกัน สำหรับข้าวโพดที่เกิดก่อนนี่แล้ว ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง ประมาณ 15 วันเฮาจะใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ ตอนนี้กำลังได้ 8 วันแค่นั้นเอง ข้อดีของการปลูกข้าวโพดสายน้ำหยดหน้าแล้งคือบ่จำเป็นต้องฉีดสารกำจัดวัชพืชเลย เพราะว่าหญ้าจะบ่เกิดเลยพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันจะชุ่มเฉพาะสายน้ำหยดเท่านั้น ตรงบริเวณกลางร่องเนี่ยน้ำมันจะบ่มี เพราะว่าเฮาสายน้ำหยด น้ำมันก็ต้องไปตามสายน้ำหยด บ่คือสปริงเกอร์นะคะ นี่ละผลที่ดีของการปลูกสายน้ำหยด ประหยัดต้นทุนเพื่อการฉีดสารกำจัดวัชพืชนะคะ หญ้านี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกหน้าแล้งเนี่ย มันบ่เกิดไปทั่วคือหน้าฝน มันจะเกิดเฉพาะตรงบริเวณที่มีน้ำแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสายน้ำหยดนี่ดีที่สุดสำหรับปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ หรือข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดหวานก็แล้วแต่ ได้หมดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ยุ่งยากกันกับการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชนะคะ นี่พี่น้องเบิ่งเอา ฝั่งทางนี้เกิดแล้ว ฝั่งทางนี้เริ่มต้นปลูก นี่แหละค่ะ เมล็ดพันธุ์ 1 กิโลกรัม แบ่งเป็นสองรอบด้วยกันนะคะ เอา โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ